ของใครพี่แซมเหรอ ไม่เดี๋ยวพี่ติ๊กย้ายก่อนย้ายรถมา ฝั่งนี้ไงรถเขาเข้าออกไม่ได้หรอก
ทยอยส่งของแล้วจ้าทุกคน โอ้โหทำไม่ทันเลยลูกค้า ทำไม่ทันเลยพี่ๆ โอ้ อ้าววินมอเตอร์ไซค์ ไปจ้าไปจ้า อุ้ยฝนก็จะตก ทั้งหมดนี้ทยอยออกไปหาขนส่งวันนี้นะคะ ใครที่โอนยอดแล้วลูกค้าจ๋ารอใบเสร็จประมาณสัก 2-3 ทุ่มเลยนะ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมตอนนี้ทัก inbox มาเลยนะคะน้องแอดมินก็ทยอยรับยอดตอบแชทโยนให้เราเรื่อยๆนะคะ เราอยู่ตรงนี้มีหน้าที่แพ็คกันรัวๆไปเลยโอ้โห โทรศัพท์ร้านดังไม่หยุดเลยวันนี้ โทรได้นะพี่ๆนะโทรกันได้
เดี๋ยวมันจะมีฉากซิทคอม
<laughs> ผ้าร่มมีไหมมีจ้าสั่งได้เลย อุ้ยพัดลมปลายส้มเมื่อเช้ามาลงรีวิวให้ไปแล้วนะพี่ๆนะรีวิวแล้วลูกค้าสั่งกันบานเลยวันเนี้ย ดูดิดูดิ ทั้งหมดนี้เลยทยอยส่งให้แล้ววันนี้นะคะ สอบถามมีไหมพรมคอกลมไม่มีค่ะคุณพี่ ไหมพรมคอกลมไม่มีค่ะ กราบขอบพระคุณทุกยอดสั่งซื้อจริงๆนะคะพี่ๆกราบเลยแบบสั่งซื้อกันหนาแน่นมากๆเลยนะคะ หน้าร้านด้วยเมื่อกี้ลูกค้ามาก็แบบ <laughs> วุ่นวายไปหมดกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ที่มาหน้าร้านแบบดูแลไม่ทั่วถึงเลยพี่เพราะว่าพี่ขนส่งก็มารอรับของด้วยไงเราเร่งให้เขาด้วยนะคะ
วัดบุญอยู่ไหนอ่ะแถวเราไหม
อยู่เส้นพี่ติ๊กไง
ไม่
อยู่ในซอยขนส่งอ่ะ
สองเลยพี่อันนั้นมันสายสามใช่ปะ
มันต้องทะลุออกมาก่อนน่ะ ทะลุออกมาจากซอยนั้นก่อน
หนูไม่ได้อยู่วัดบุญ
ต้องทะลุออกมาไหมเหรอ
แป๊บนึงพี่
ทะลุตรงมา
ใช่ใช่อยู่วัดบุญ
มาได้นะพี่ๆจ๋าโทรสอบถามทางได้นะคะ มาไม่ถูกขอ location น้องแอดมินได้เลย มายังไม่ถูกอีก location มายังไม่ถูกอีกโทรมาเลย โอ้ยเป็นลม
พี่เลี้ยวเข้าสาย2ตรงมาเลย ตรงมาเรื่อยๆเลย
เขาว่าทำไมมันมืดๆฉันไม่ได้เปิดแสง
คุยกับ Google อยู่
อันเนี้ยคือว่า ขึ้นเหนือก่อนคันนี้ขึ้นเหนือก่อนที่เหลือกลางใต้อีสานได้อยู่ได้อยู่พี่
กลางเดี๋ยวพี่ขนส่งไป
ๆภาคกลางพี่ขนส่งเนี่ยรับไปหมดเลยแล้วก็ภาคใต้เดี๋ยวเรา วนภาคใต้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะยังได้อยู่นะพี่ๆยังทักมาสั่งกันได้อยู่นะคะยังไม่ได้ตัดรอบวันนี้นะเดี๋ยวดันให้เลยใครโอนได้โอนมานะคะดันได้ดันให้เลย พรุ่งนี้ขนส่งหยุดนะคะพี่ ถ้าใครที่สั่งรอบวันพรุ่งนี้ได้วันจันทร์เลยนะได้รอบส่งวันจันทร์นะคะ
สีฟ้า อยู่วัดบุญใช่ไหมวัดบุญมันสาย3ไม่ใช่เหรอ
ใครโอนแล้วก็ วัดบุญก็ที่มันเป็นป้ายแดงๆใหญ่ๆที่มันเป็นทางเข้าไปลึกๆไง
ก็ทางไปโกดังพี่ไง
อ๋อขวามือเหรอ
นั่นแหละวัดบุญ
มันทะลุออกได้เหรอ
ไม่ได้แต่นี่
ทะลุมาหาเรานี่ไง
บอกว่าเนี่ยลงเราอยู่บ่อน้ำมันบอกว่ารู้จักกัน
ไอ้ปลามันมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เล่น iPad อยู่เล่น iPad อยู่
เออไม่ร้องเลยเว้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปยังเลยพี่แซม แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะ ใครจะเอาอะไรทักน้องแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้น้องแอดมิน standby ตอบกันอยู่รัวๆไปเลยพี่ๆ สั่งกันเข้ามาได้ทุกวันนะคะโกดังเราส่งของทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์นะคะส่งตามขนส่งนะพี่ถ้าขนส่งหยุดอะเราก็ไม่ได้ส่งนะแต่ถ้าขนส่งเขาเปิดก็คือส่งทุกวันแน่นอนนะคะ เคลียร์ยอดวันต่อวันนะคะไม่ได้ดองยอดนะคือทุกวันยอดวันนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยโอนมาวันนี้หลัง 3:30 นเนี่ยก็คือได้รอบวันพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าขนส่งเนี่ยรถเขาออกไปกันแล้วนะคะเราไม่ได้ ส่งให้แล้วนะถ้าโอนเลย 3:00 น 3:30 นนะคะ ใครต้องการสินค้าอะไรตัวไหนนะคะสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะขายดีขายดีทุกท่านนะคะ